สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC นะครับ คลิปนี้มาชมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์นิยม B มีมือรองนั่งนะครับ องค์นี้เป็นพระลงรักปิดทองเก่านะครับ นี่ฮะเนื้อแห้งๆเลยนะครับ สวยเดิมๆนะครับผม สมัยก่อนนี่ เขาบอกว่าถ้ารักแท้พระแท้เลยนะครับผมนี่ฮะ รักยุคเก่านะครับ นี่ นะครับ องค์ดาราก็จะมีหลายองค์นะครับ นะฮะที่ลงรักแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นพิมพ์ B นะครับ จะลงรักนะครับ นี่ฮะ เดิมๆเลยครับผม องค์นี้ผมเคยเห็นในเว็บเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนนะครับ แต่ซื้อไม่ทันนะครับ ล่าสุดนี่เพิ่งจะแบ่งพรรคพวกมานะครับ ก็ต้องให้พรรคพวกไปแบ่งกันต่อมาอีกทีนะ ผมไปซื้อเองไม่ได้นะฮะราคาค่อนข้างแพงนะครับ นี่ฮะ เผื่อ FC ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเทียบกับองค์ดาราไว้ให้ดูนะครับ นี่ฮะ พระล่ำๆนะครับ ล่ำบึกเลยครับ เนื้อแห้งนะครับ นี่ฮะ เก่าปึ๊กนะครับ น้ำหนักดีมากเลยนะครับ เนี่ย นานๆจะได้พระฟอร์มสวยแบบนี้นะครับ สวยเดิมๆนะครับผมเนี่ยดูแค่รักก็แท้แล้วครับผมนะ จีบกันให้วุ่นวายไปหมดนะครับเนี่ย นี่ฮะก้นสวยนะครับผม ใต้ฐานนะครับนี่รักจะเน่าๆเลยนะใต้ฐานนะครับ ฟอร์มสวยมากๆนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม นะเดี๋ยวจะมีรูปเทียบองค์ดารานะครับนี่ฮะ บล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับองค์นี้ก็ลงรักนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาลอกรักออกไปนะครับ องค์ดาราองค์นี้ผมเคยได้ส่องตัวจริงแล้วนะครับ เคยได้ส่องตัวจริงอยู่ 2-3 ครั้งนะครับ เป็นพระเก่าของพระพวกกันนะ แล้วก็ขายหลุดไปนะเขาไม่รู้ว่าเป็นองค์ดาราสมัยเก่านะ มารู้ตอนขายหลุดไปแล้วนะเนี่ยองค์เนี้ยองค์ขวามือนะครับ นี่ผมดึงรูปจากในหนังสือมาเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ พระลงรักปิดทองเหมือนกันเลยครับผมนะฮะ อ่ะใครสนใจนะครับ ทักมาคุยกันนะครับผมนะครับ ขออนุญาตนะให้ทักมาคุยกันเรื่องราคานะครับผมทักไลน์มานะครับ โอเคนะครับผม